คลิปนี้นะครับมันต่อจากคลิปที่แล้วก็คือทำตานะ แต่เห็นตาเขียวนะไม่เกี่ยวกับคลิปนี้นะ ก็คือทำวีเนียร์ครับ เห็นนะ วีเนียร์เราทำทั้งหมดสามครั้งนะก็คือ ผมพูดไปคลิปแรกคลิปหนึ่งแล้วก็คือพูดคร่าวๆนะแต่คลิปนี้จะมาเล่าถึงการทำวีเนียร์นะ ไปทั้งหมดสี่ครั้งนะครับครั้งแรกคือไป visit หมอถูกไหม พิมพ์ปาก พิมพ์ปาก พิมพ์เพื่อ เพื่อให้ได้ เอ่อ วีเนียร์ชั่วคราวก็คือเป็นวัสดุมาจากไอ้พวก เรซินอะไรสักอย่างนึงที่มันมันอาจเป็นวัสดุอุดฟันอะไรก็ต่างคือไม่แข็งมากนะ คือแข็งแข็งมากๆแล้วล่ะแต่ว่าจะใช้ก็ใช้ได้นะ คือเคี้ยวได้อะไรได้หมดเลยนะเนี่ยก็คือ วิเศษ พิมพ์ปากครั้งที่สองก็คือเอาอันเนี้ยมาใส่ทั้งหมดเลย เก้าซีกเนี่ย ต้องเป็นแบบเนี้ย อ่า ครั้งที่สามก็ไปถอดของครั้งที่สองออกแล้วดู follow หมอว่าพอใจไหมเรื่องสี เรื่องรูปร่าง สุดท้ายผมไม่พอใจผมบอกว่ามันสั้นไปเวลา เวลาพูดเนี่ย นี่ขนาด ไม่เห็นฟันหน้าไง อ่าไหนฟันหน้าอย่างเงี้ย เวลาพูดไม่เห็นฟันหน้าหมอก็เลยว่างั้นครั้งนี้จะเพิ่มความยาวให้ ครั้งที่สามเนี่ยก็คือว่าของคนไทยเนี่ยสิบเอ็ดมิลของฝรั่งเนี่ยสิบสองมิล แต่ผมเล่นไปสิบสามมิล ก็คือว่าผมเวลาผมเห็นเวลาเขาพูดกันน่ะเออเขาเห็นฟันบนนะ อย่างจูเลียโรเบิร์ตก็เราพูดก็เห็นฟันตลอดเงี้ยสวัสดีค่ะผมสวัสดีค่ะว่าไงคะเห็นฟันตลอดถูกป่ะ ขนาดผมสิบสามมิลผมไม่เห็นฟันตัวเองเลยดูดิ ผมก็เลยบอกให้ยื่นมาอีกบอกโอเคยื่นบ้าง ก็เห็นฟันตัวเอง หมอก็ทำให้ครั้งที่สามครั้งที่สามเนี่ยก็คือใส่ ใส่อันใหม่ที่มันปรับแล้ว แล้วก็ตอนนี้เราก็จะแบบ มาอันนี้พิมพ์ของที่สองมาใส่ครั้งที่สามพิมพ์ของที่มาใส่ครั้งที่สองดูไหม เสร็จครั้งที่สามเนี่ยก็คือคุยกันให้เรียบร้อยเรื่องวีเนียร์ ว่าจะเอาสีอะไรวีเนียร์เซรามิกนะ เอาสีอะไร อ่า พอใจไหมปรับอะไรไหม ครั้งที่สี่เนี่ยก็คือกลับไปใส่ คือห่างกันประมาณหนึ่งสองสามสี่สี่อาทิตย์อ่า ก็คือ ส่วนการเอาพิมพ์มาปากมาใส่เนี่ยก็ใส่ครั้งแรกไม่แปลกหรอกแต่ครั้งเนี้ยต้องมาถอนของครั้งที่สองออกเนี่ย หมอก็แซะเอาอันครั้งที่สองออกทุกซีกเลยนะ เออผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบ เหนื่อยนะก็คือซ้ำซ้อนน่ะ คุยกันไปเลยครั้งแรกก็ทำวีเนียร์เลยคือครั้งหนึ่งมาครั้งที่สี่เลยถูกป่ะ เออคุยกันได้พอใจเลยหมอต้องเสียเวลา มาแซะของเก่าออกแซะของเก่าออกแล้ววันเนี้ยต้องมาแซะของเก่าด้วยนะ คือแซะของเก่าอ่ะหนึ่งสองสามสามรอบเลยนะ ผมว่าทำไมไม่ ครั้งนี้แล้วมันกระโดดมาครั้งนี้เลย แต่ครั้งนี้พิเศษอย่าง ก็คือทำเพื่อไอ้สองครั้งเนี้ยพิมพ์ปากเนี่ยทำเพื่อสามครั้งเนี้ย แต่พอครั้งที่ทำวีเนียร์จริงๆเนี่ย ไม่ใช่เป็นการพิมพ์ปากนะ เป็นการใช้ สแกนเนอร์ เป็นสแกนเนอร์เป็นแท่งๆนะ แหย่เข้าไปในปากเราแล้วก็หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาก็ มี เขาเรียกอะไรนะ LiDAR ใช่ไหม เป็น LiDAR นะ เป็นเลนส์สแกนวัตถุ คือคือคือหมอก็สแกนเงี้ย โอ้ยสี่ห้าสิบรอบอะ เพื่อให้มันได้แบบชัวร์ๆว่ามันติดหมดทุกอันอย่างเงี้ย แล้วครั้งเนี้ยก็คือส่งไปที่ศูนย์ทำวีเนียร์ สงสัยไหมถ้าเขาทำวีเนียร์ยังไง ทั้งที่วีเนียร์มันแข็งมากนะ วีเนียร์เป็นเซรามิก เรานึกถึงภาพเหล็ก สเตนเลส เหล็กอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรา มันแข็งมากแล้วนะ แต่วีเนียร์ได้ข่าวว่าแข็งกว่าเหล็กอีกนะ แต่มันกรอบ อันนี้เข้าใจตรงกัน ผมก็เลยไปศึกษาว่าไอ้วีเนียร์มันทำให้ได้เป็นรูปฟันได้ยังไง มันใช้ ซี เอ็น ซี ครับ ก็คือหัวเพชรอะ เอาเซรามิกอะเป็นก้อนๆอะและที่ปากที่เราไปสแกนเนี่ย มันใช้ ซี เอ็น ซี เนี่ยที่ไว้ไว้กลึงงานนะไม่ใช่กลึงงานดิไว้ ไว้ทำเหล็กอะทำแม่แบบอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่เป็นเหล็กนะอาจพูด engineer จะไม่เข้าใจกัน คือเป็นเครื่องเครื่องจักรเลยนะ เออเดินหัว แล้วก็มีน้ำหล่อเย็นใช่ไหม เป็นเซรามิกอะ คือมารูปฟันเราเป็นซี่นะ และความแข็งของวีเนียร์ก็แข็งมากนะ กระดูกฟันคนเราเนี่ยแข็งที่สุดในร่างกายของคนเรา คือค้อนทุบไม่แตก ต้องต้องเอาค้อนปอนเลยว่าทุบจะแตกนะ แต่เซรามิกวีเนียร์เนี่ยก็คือทุบไม่แตกแข็งกว่าฟันเราเลยแต่เนี้ยก็ไม่มีอะไรที่มันจะกัดเซรามิกได้ แต่เนี้ยก็คือโคตรแข็ง แล้วเซรามิกก็คือความแข็งมันมากับ การไม่ดูดสี ก็คือว่าคุณกินอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณไปแช่ในสีย้อมผ้าสีย้อมอะไรสักอย่างเนี่ย มันไม่ติดเลยนะเซรามิกเนี่ยนะขนาดเหล็กอะคุณเอาไปย้อมในสีเนี่ยมันขึ้นมามันยังเป็นสีนะ คุณต้องมาขูดสีออกนะแต่เซรามิกเนี่ยมันลื่นมากแล้วอะไรมากเลยเนี่ย ก็คือทำให้คุณอะ ขาววันแรกอีกสิบยี่สิบต่อมาคุณไปกินอะไรมา เออฟันคุณก็จะไม่ ไม่ไม่ drop สีเลยก็จะขาวอย่างนั้นตามสีที่คุณเลือกวันนั้นมาเลยอะ แต่ข้อเสียของเซรามิกก็คือแข็งก็จริงแต่มันเปราะนะ แต่เปราะมันไม่แตกหรอกกินอะไรก็ไม่แตกแต่ปัญหาของของที่มันเซรามิกมันพังเพราะอะไรรู้ป่ะมันหลุด เพราะฟันจริงกับเซรามิกที่มันครอบเข้าไปเนี่ยอันนี้ฟันคนเราใช่ไหม มันมันไม่ได้แปะแบบนี้นะ มันแบบนี้นะ มันจะเกี่ยวนิดนึง อ่ะอันนี้ฟันนะ แล้วกอผิวหน้าฟันก่อน ให้เซรามิกวางไม่ได้แล้วก็เกาะอย่างนี้เกาะนิดนึงเนี่ยมันจะมีเงี้ยงเกาะอย่างเงี้ย เป็นหัวฟันนะนะเนี่ยมาแปะแบบนี้นะ นี่แบบนี้ก็เป็นเป็นก็เป็นเซนด์วิชอย่างนี้ใช่ไหม เออไม่ได้มันก็ไม่สวยถูกป่ะฟันเก่าฟันใหม่มันต้องคุ้มเป็นอย่างนี้ อ่าแต่เกี่ยวนิดนึงอ่า ข้างในอาจจะมีการแต่งนิดหน่อยอาจจะเป็นวัสดุอุดอะไรแล้วแต่หมอนะ ก็คือเนี่ย ซีกละซีกละหมื่นหมื่นสอง สิบซี่ก็แสนสอง อันนี้ราคาถูกที่สุดราคาในเมืองนะเช่น เช่นตัวเมืองจังหวัดหรือไม่ก็ถ้าเป็นกรุงเทพเนี่ยได้ข่าวว่าซี่ละสองหมื่นนะ สองหมื่นแล้วก็ถ้าเป็นเป็นร้านหมอฟันดังๆเนี่ยแบบว่ามันก็มีนะพวก ร้านหมอฟันที่แบบคนรวยเข้าๆกันก็คือเป็นเป็นร้านหมอที่มีชื่อเสียงเนี่ยซี่ละสองหมื่นห้านะสิบซี่ก็สองแสนห้านะ สุดท้ายเนี่ยข้างบนเนี่ยคือสองแสน เออแต่ร้านผมร้านหมอฟันแต่อย่าลืมว่า ทุกที่เนี่ยมันออกมาจากโรงงานเดียวกันคือโรงงานเซรามิกก็คงมีไม่กี่ที่ในเมืองไทยผมว่ามีที่เดียวนะ แต่ประเทศไทยเนี่ยคือส่งกันเข้าไป เพื่อให้เกิดให้ทำเซรามิกออกมาได้ ก็เก็บบิลมาก็เหลือซี่ละแปดพัน เก้าซี่ทำไมเก้าซี่ ทำไมเก้าซี่ไม่เป็นสิบ เออทั้งที่ของฟันมันเท่ากันหรือว่า <laughs> เคี้ยวผมหายไปเคี้ยวหนึ่งตรงเนี้ยที่ผมผมไปดัดฟันมาที่เคี้ยวมันหลุด แล้วผมจะไปใส่ ใส่เขี้ยว แล้วก็ไปทำ ทำสว่านสกรูตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ทำสกรูเข้าไปผมบอกไม่ต้องหรอกไปดึงเลยกันผมเคยดึงเข้ามาชิดกัน ฟันมันเลยหายไปซี่หนึ่งข้างหน้าก็เป็นเก้าซี่ก็เลยเจ็ดหมื่นสอง อ่าอันนี้ก็คือเซรามิกแท้ๆเลยนะคือ top top สุดของการทำฟันละอ่า เสร็จแล้วก็ไปนั่งดู เอ่อมันก็มีสองราคานะเซรามิกเอ้ยไม่ใช่วีเนียร์เนี่ยมีสองราคา ก็คือมีวัสดุเซรามิก ซี่ละแปดพัน กับวัสดุอุดฟัน อ่าอุดฟันก็คือคุณเห็นได้ไหมฟันที่คุณเป็นหลุมเป็นบ่อที่มันผุแล้วเขาก็ แยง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  ทำความสะอาดฆ่าเชื้อเรียบร้อยเสร็จแล้วเขาก็ เอ่อเอาวัตถุเนี่ยวัสวัสดุ อุดฟันเนี่ยเข้าไปอุดคุณสมัยก่อนเป็นสีเงินนะ <laughs> ถ้าคุณเกิดทันนะสมัยนี้ไม่มีแล้วนะ เป็นสีขาวเข้าไปอุดก็คือมันเป็นเป็นเรซินนะผมว่านะเพราะว่ามันไวต่อแสง ยู วี ก็คือ เขาเข้าไปอุดในรูฟันใช่ไหม เสร็จหมอเขาก็เอาแสง ยู วี หัวแบบเนี้ย สามสี่วิตื้อตื้อตื้อตึ๊ก อ่าชั้นแรก เสร็จแล้วเขาก็ถ้ามันไม่พอเขาก็ยัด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 เขาก็ตื้อตื้อตื้อ มันก็จะแข็งเพราะแสง ยู วี เออหมอเขาจะเอาอะไรมาบังตาเราบังตาเขาด้วยแหละ ตื้อตื้อตื้อเสร็จก็กบหลุมเรียบร้อยเสร็จกบนูนๆหน่อยแล้วเขาก็ ทำการตกแต่งให้เป็นรูปฟันถูกไหมอันนี้เหมือนกันก็คือวัสดุเนี้ยก็คือเป็น วัสดุทำวีเนียร์ได้เหมือนกันและเป็นคำวัสดุที่ทำวีเนียร์โดยไม่ต้องพิมพ์ปาก จากซีกละหมื่นสอง เหลือซีกละพันห้าคุณคิดสภาพ ลงมา นี่แหละ ฟันล่างผมไม่สวยเห็นไหม ฟันบนเนี่ยก็คือผมทำเซรามิกแท้ๆเลยแพงสุด ฟันล่างเนี่ยผมจะคุยกับหมอผมจะทำ เป็น วัสดุอุดฟันคือซีกละพันห้าข้างล่างก็ไม่ถึงหมื่น ข้างบนเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นถูกสุดแล้วนะที่อื่นแสนสองแสนนะ เออก็คือเป็นการเนี่ยฟันอย่างนี้ฮะฟันมาซีกหนึ่งใช่ไหม มัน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 บิดมันเบี้ยวมันหักมันไม่สวยมันมัน มันกร่อนมันอะไรแล้วแต่เนี่ย หมอเขาก็ทำเหมือนกันก็คือมันทำอุดฟันอ่ะ เขาก็ เอา วัสดุอุดฟันเนี่ย แต้ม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 แล้วก็เอา ยู วี วางปื๊ดมันก็แข็ง ทำไปเรื่อยๆจนไปได้เป็นรูปฟัน ที่มันมันใหญ่นิดนึงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แต่งแต่งเป็นรูปฟันสวยๆอันนี้ก็คือ นับเป็นการทำวีเนียร์ชนิดหนึ่งที่ไม่ต้องพิมพ์ปากและไม่ต้องสแกน เออก็คือทำครอบ เหมือนเหมือนฟันเราเราก่อนมุดเอาฟันหน้าเนี่ยแต่ที่มันเป็นขนาดนี้ใช่ไหม แก่ตัวมันเหลือขนาดนี้ใช่ไหม เออมันก็ห่างทางอะไรเงี้ยเราก็ทำเป็นรูปฟันขึ้นมา ซี่ละพันห้าเนี่ยข้างล่างจะทำแบบนั้น อ่าอันนี้คือหลักๆสองอย่างแล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งเข้ามาใหม่ ก็คือ แบบฉีด โอ้อันนี้เทพเลยนะ แต่ต้องพิมพ์ปาก ก็คือ พิมพ์ปาก เหมือนการทำแบบเนี้ยของครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ย เสร็จ มาไปพิมพ์แทนที่จะออกมาเป็นฟันถูกป่ะ เอามาแปะไม่ใช่ มันออกมาเป็น เป็นโมก็คือ แทนที่จะใช้ ไอ้ ไอ้ไอ้ของในโมมาแปะฟันแต่มันเอาเอาฟันเราไปทำโมโมเป็นรูปฟันแถวอย่างเงี้ย เออ เสร็จหมอเขาก็โอ้ได้โมมาเป็นรูปฟันนะเก้าซี่ข้างบนใช่ไหม เขาก็เอามาสวมสุด เขาก็กอฟันทิ้งนิดนึง ให้มันมีช่องว่างเต็มไปหมดถูกไหม อ่าเขามาสวมเสร็จเขาก็ฉีดลงไป ฉีดจืดจืด จนมันเต็มใช่ไหมเต็มโมอ่ะ เสร็จแล้วเขาก็เอาอะไรสักเออ ยู วี ก็มันเป็นวัสดุฟันอะนะพูดแล้วอะนะ เอา ยู วี ตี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 แต่มันแข็งก็แกะมาปึก มันก็เป็นฟันเป็นแถวเลยถูกไหม เออติดกันหมดเลยอันนี้หมอเขาจะแต่ง แต่งทีละฟันให้มันหลุดออกจากกัน ถ้าแต่งให้สวยก็คืออันเนี้ยเขาเรียกว่าวีเนียร์แบบฉีด เออวีเนียร์แบบฉีดก็คือ มัน มันก็รวดเร็วนะ คือวีเนียร์ที่เรียกว่าวัสดุอุดฟันเนี่ย กับวีเนียร์แบบฉีดเนี่ยวัสดุอุดฟันเนี่ยทำเสร็จภายในวันเดียว แต่ถ้าวีเนียร์แท้เนี่ยสี่อาทิตย์บวกบวกเนี่ยนะ บางหมอก็คือว่ามันจะเสียเวลารอพิมพ์แม่พิมพ์ ถ้ามันเข้าคิวนานนะ อาจจะกลายเป็นเอ่อ ห้าอาทิตย์หกอาทิตย์ว่าไปแล้วแต่คิว คิวโรงงานทำวีเนียร์นะ แต่ถ้าเป็นวัสดุวัสดุอุดฟันเนี่ย ที่เอาดูฟันมาแต้มแต้มแต้มแล้วก็แต่งทีละฟันเนี่ย ก็คือ หนึ่งวันเสร็จเลย <laughs> ไม่ต้องเมื่อยปากไม่ต้องพิมพ์ก็คือมันก็ถูกเลยซี่พันห้านะ แล้ววีเนียร์แบบฉีกก็คือต้องเสียเวลา visit หนึ่งครั้งพิมพ์ปากครั้งที่สองก็มาฉีด ก็จบจบแล้วก็แต่งเรียบร้อยเอออันนี้ก็คือ แค่สองครั้ง สองครั้งก็คือ มันไม่ต้องมันไม่ต้องขึ้นอยู่กับอะไรเลยขึ้นอยู่กับว่าไอ้แม่พิมพ์จะเสร็จเมื่อไหร่เท่านั้นเองแล้วหมอก็จะนัดมาแต่ของผมเนี่ยวีเนียร์แท้เนี่ยที่มาห่างกันที่สองอาทิตย์เนี่ยเพราะว่าหมอให้เอาไปใช้ดูว่า เอ่อ พอเรามีฟันใหม่ที่มันยาวขึ้นมันใหญ่ขึ้นเนี่ย เรา เราใช้ชีวิตสะดวกไหม หรือไม่อย่างน้อยหมอก็จะเห็นว่าเรา มีฟันที่มันใหญ่ขึ้น ที่ไม่ใช่ของเราเองเนี่ยต้นเนี่ย เราไปใช้ใช้ชีวิตแบบไหนเราไป ขบฟันแบบไหนหมอเขาจะได้รู้ว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นบ้างก็คือให้ไปใช้อาทิตย์ละครั้งบางคน อาทิตย์ละครั้งอ่ะสองอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งแรกไปใช้อ่ะ อาทิตย์แรกไปเกี่ยวครั้งแรกพิมพ์ปากครั้งที่สองไปใช้ใช้ไปใช้เนี่ย สองอาทิตย์เนี้ย ก็คือเขาจะได้รู้พฤติกรรมของเรา เอาโอเคไหมกับฟันฟันชุดใหม่ ใช่ไหมเพราะการทำวีเนียร์มันแพงไง ให้ลองใช้ดูก่อน เดี๋ยวเกิดไปทำ จาก พิมพ์ปากทำวีเนียร์เลยอะไรอย่างเงี้ยเจ็ดหมื่นสองเนี่ยแล้วเกิดไม่ชอบขึ้นมามันจบนะ มันแก้ไขอะไรไม่ได้เลยนะเพราะว่าฟันอะ พิมพ์มาก็เสียตังค์เจ็ดหมื่นสองแล้วไม่พอนะ แล้วฟันผิวหน้าโดนกอทิ้งไปแล้วเพื่อใส่วีเนียร์ไปแล้วเนี่ยมันมันกลับ มันเลี้ยวกลับไม่ได้ถูกป่ะเออ คือมันต้องใช้ไปเลยเงี้ยหมอก็กลัวไงกลัวมีปัญหากับลูกค้าด้วยแหละ เออ บริการลูกค้าหน่อยทำพิมพ์ปากพิมพ์อะไรก็หลุดช่วง พิมพ์ปากก็ครั้งละพัน เขาเก็บครั้งละสองพันนะพิมพ์ปากแต่ว่าจริงก็ ถ้าถ้าอยู่ใน process หมอมัน มันค่าใช้จ่ายมันมันคิดอย่างนั้นไม่ได้ก็คือค่าใช้จ่ายมันคิดแค่วัสดุถูกไหมแล้วก็ค่าแรงหมอ จะไปคิดว่าพิมพ์ปากสามครั้งเนี่ย หกพันไม่ได้อาจจะแค่ค่าวัสดุค่าหมออะไรอาจจะไม่ถึงพันอะไรเงี้ย เออ อันนี้อันนี้อันนี้วีเนียนะ ถ้า <laughs> ใครดูคลิปตาดูอีกคลิปนึงนะ <laughs> เป็นไงบ้างก็คือ อันนี้กล้องมันหลอกนิดนึงนะครับ เพราะว่าไอ้กล้องหน้าไอ้ไอ้ซัมซุงเนี่ย <laughs> ถ่ายมามันหน้าเด้งฟันขาวทุกทุกคลิปเลยนะ ตลกดีนะ ก็คือ เห็นไหม ก็คือมันยังสาก ชั่วคราวนะฮะ ก็คือสากแล้วก็มีมีสแลกก็คือว่าผิวไม่เรียบอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมผมแค่นี้ผมก็โอเคเลยนะ ผมบอก หมอผมไม่เสียตังค์เจ็ดหมื่นสองแล้วผมขอซื้อตัวนี้ได้ไหมบอกหมอขำเออ แค่นี้ก็สวยแล้วนะหมอโอ้โหทำถึงขนาดนี้พอพอใจแค่นี้ เนี่ย เนี่ยถึงถึงถึงซี่นี้นะ ความขาวความขาวเนี่ยคิดยังไง ชุดแรกเนี่ย มันมีสี่ชุดเลยชุดแรกเนี่ย หมอเขาเทียบสีกับฟันล่างแล้วหมอว่าโหเขาบอกว่าหมอว่าไปเทียบสีกับฟันล่างทำไม เพราะฟันล่างผมทำไล่ขึ้นมา คือเอาข้างบนเนี่ยขาวให้ผมพอใจเลยนะ เออ ผมก็ผมก็เลือก ขาวเท่ากับเด็กฟอกฟัน คือฟันเด็กก็ขาวนะ ฟันเด็กวัยรุ่นนะขาว ฟอกฟันก็จะขาวมากๆ ก็คือเด็กวัยรุ่นนะ แล้วก็ขาวแบบนั้นเลย ขาวนางงามแล้วกันอย่างเงี้ยผมเลือกไว้ละขาวนางงาม ไม่ไม่กลัวหมอบอกไม่กลัว ดูประหลาดเหรอบอกไม่ต้องกลัวคุณหมอ นิดหน่อยมันมันมันไม่ค่อยเห็นฟันอยู่แล้วเราเวลาพูดแต่ถ้าเราไม่หยิงฟันให้ใครตกใจนะ อีกอย่างหนึ่งอะ ระหว่างวันเราอาจจะกินอะไรที่มันเลอะปากอะไรเงี้ยมันก็จะ drop ๆหน่อยถูกป่ะเออ แต่เนี้ยเห็นคุณเห็นไหมขาวนะ วีดีโอมามันจะขาวกว่านี้นิดนึงเพราะว่าถึงจะเป็นสีนี้ก็เถอะนะแต่ความมันของมันเนี่ย ความมันของมันมันจะดูให้ bright ขึ้นกว่าเดิม ฟันล่างเลยนะไม่สวยนะขอโทษที มีหินปูนด้วยนะ หมอจะไปขูดหมอไม่ต้องขูดหรือจะทำวีเนียร์จะไปขูดที่เล่นทำไม อืมก็ว่าขูดวันที่ทำวีเนียร์เลยมันต้อง โอ้เดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่องความเจ็บปวดนะ นี่มันจะขาวกว่าเยอะเห็นไหม เออผมก็บอกหมออย่าเลือกขาวไปเลยจะทำร่างขาวตาม ความเจ็บมันเป็นยังไงของทำวีเนียร์ก็คือไม่เจ็บเลยนะ แต่มันมีขั้นตอนหนึ่งคือทำมาสี่ครั้งเนี่ยไม่ ไม่เจ็บเลยนะก็คือแต่มีขั้นตอนหนึ่งก็คือว่าเขาเรียกว่าขั้นตอน แซะฟันแซะเหงือกอันนี้ต้องมียาชาเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะว่าหมอเขาต้องการสแกนฟัน คือสแกนที่ผมบอกเอาเครื่องเครื่องมือไฮเทคเข้าไปสแกนเนี่ย แต่ถ้าสแกนโดยมีมันมีเหงือกเหงือกคนเราเนี่ยติดอยู่อะไรเงี้ย มันก็สแกนฟันได้ไม่ชัด หมอเขาจะเอาด้ายอ่ะ ผมก็ไม่เห็นนะคงจะเป็นด้ายนะแต่คมๆนะ ก็คือเขาจะแซะ กระแทกเหงือกเข้าไปอ่ะให้ด้ายเข้าไปแหย่อยู่ในซอกซอกเหงือกโคตรเจ็บนะ ก็คือต้องมียาชาพูดแล้วนะยาชาฉีดก่อน คุณคิดนะคุณขูดขูดหินปูนอะบางคนทนไม่ไหวนะก็คือว่าต้องฉีดยาชาก่อนขูดหินปูนก็มีนะ อ่าอันนี้เหมือนกันก็คือว่ามันแทรกเข้าไปในแค่หิน ขูดหินปูนแค่แทรกเกือบถึงเหงือกเนี่ยก็ยังเจ็บมากนะ แต่อันเนี้ยก็คือว่าต้องเอาเอาด้ายเนี่ยเข้าไปอยู่ในร่องเหงือก ฟันเนี่ยแล้วเหงือกอยู่เงี้ย คุณเอาด้ายแหย่เข้าไปในเนี้ยเพื่อสแกนเนี่ยอันนี้เจ็บมากที่ฉีดยาชา แล้วที่ผมผมภูมิใจอย่างหนึ่งก็คือว่าผมมีสองงานในการไปหาหมอฟันก็คือ ฟันซี่เนี่ยที่ผมแตกเนี่ยคือผมทำครอบฟันรักษารากฟัน ราคาหมื่นแปดพันบาท เออ อ่ะทำไมแพงเขาบอก ก็คือว่ารักษารากฟันมันแปดพันใช่ไหม เออแต่ถ้ารักษารากฟันแล้ว สมมติฟันคุณอะ ผุมากนะจนถึงเส้นประสาทเนี่ย เขาเรียกรักษารากฟัน การรักษารากฟันนี่ก็คือ ไม่ใช่การรักษานะเขาเรียกทำลายรากฟันก็คือว่าเอารากฟันที่ความรู้สึกทั้งหมดเนี่ยออก เขาจะใส่สารเคมีลงไป ตอนแรกก็จะดึงเส้นมาก่อนดึงเส้นรากฟันออกมาก่อน มีเครื่องมือนะหมุนๆเลยเขาเนี่ย ดึงให้ฟันคุณตาย ไม่มีไม่มีเส้นประสาท แต่นั้นดึงมันไม่หมดหรอกหมอก็จะใส่ยา เข้าไปกัดรากฟันให้ตาย แล้วก็ปิดชั่วคราวไว้ก่อน อ่า ปิดชั่วคราวไว้ก่อนเสร็จครั้งหน้ามาเขาก็เปิดดูแล้วก็จะจิ้มจิ้มแล้วให้คุณรู้สึกไหมถ้าคุณรู้สึกอยู่ก็คือยังยังไม่ได้การรักษารากฟันมันตั้งชื่อผิดนะเขาเรียกว่าตอนการทำลายรากฟัน พอเรียบร้อยเสร็จอ่าอาจจะสองครั้งถูกปะนี่คือ แปดพันห้าร้อย นะ แปดพัน เก้าพัน อะไรเงี้ย พอทุกคุณไม่รู้สึกเสร็จอันนี้หมอเขาก็จะ อุดละ อุดด้วยวัสดุอะไรสักอย่างเขาก็จะอุดฟันนี่แหละเสร็จละคุณก็จบละนี่คือ แปดพัน บาท แต่ของผมคือ ทำไม หมื่นแปดพัน รักษารากฟันอะไรเพราะผมโดนบวกค่าครอบฟันกันไปด้วย คุณคุ้นคุ้นไหมก็คือค่าครอบฟันเนี่ย อีกกระหมื่นเนี่ย เป็นหมื่นแปดถูกป่ะ อีกกระหมื่นนี่คืออะไรมันก็คือวีเนียร์ชนิดหนึ่งแหละครับ เขามีเคยมีคำถามว่าวีเนียร์กับครอบฟันเนี่ยคล้ายกันไหมก็คืออันเดียวกันแหละ <laughs> แต่ทำงานคนละแบบ อันนึงทำงานเพื่อความสวยงาม อีกอันนึงทำงานเพราะว่าต้องใช้งาน ส่วนใหญ่เป็นฟันกรามนะครอบฟัน ก็คือของผมเนี่ย มันบิ่นลงไปเลยครับ มันไม่เหลือแบบนี้แล้วเป็นหลุมถูกปะ มันบิ่นแตกไปครึ่งหนึ่งอ่ะ ตอนนี้ก็คือต้องรักษารากฟันด้วยแล้วก็เอาโพรงที่เหลือด้านข้างเดียวนะครึ่งเดียวเนี่ย เสร็จแล้วก็ต้องใส่หลุมเข้าไป รักษารากฟันเสร็จไม่พอกบไม่ได้นะ ต้องใส่หลุม เพิ่มแท่งขึ้นมา แท่งขึ้นมาแบบเนี้ย อ่าเพิ่มหลุมเพิ่มแท่งขึ้นมาแล้วก็ ทำวีเนียร์ที่เรียกว่าครอบฟันนะนะก็คือเส้นประมาณหมื่นเท่ากันแต่แหละ ครอบตรงเนี้ย เออพอฟันเสร็จผมเจอวีเนียร์ครั้งแรกคือวัสดุเซรามิกครั้งแรกเนี่ย เนี่ยสิ่งเนี้ย ผมว้าวเลยนะ ผมว้าวกับคำว่าเซรามิกเลยอะ คือมันลื่น มันแข็งมันลื่นรู้มันรู้สึกดี รู้สึกดีเอามากๆเลยนะแบบว่าโหมัน แบบพอลิ้นดุลเนี่ยกับฟันฟันกรามผมเนี่ยอีกซี่หนึ่งเนี่ย มันเลี่ยมลื่นไปหมดเลยนะคุณ หาเดินนะ เออ เลี่ยมลื่นไปหมดไม่มีอะไรที่เข้าไปทำลายได้เลยนะแต่เนี้ยฟันกรามคุณอะฟันกรามคนเรามันจะมีมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วจะมีแบบ ขีดขีดดำๆอย่างนี้ใช่ไหมก็คือมันมันมีอะไรเข้าไปอยู่ใช่ไหมเออ ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่ฟันผุนะมันเรียกว่าความสกปรกแบบว่ามัน มันหม่นหม่นสีเขาเรียกมันดูดสีนะฟันคนเรา ก็ไม่ใช่ฟันผุนะ แต่อันเนี้ยแบบมันลื่นมันตอนเนี้ยผมนึกภาพนะตอนที่มันอยู่ข้างหน้าผมนะ ที่มันลื่นแบบลื่นสุดๆเลยนะมันรู้สึกสึกดีมากเลยนะ เออนั่นแหละ คลิปนี้ก็คลิป ทำวีเนียร์นะ ที่สอง ไม่รู้คลิปมีคลิปที่สามหรือว่าตอนไปแปะนะถ้าไม่มีอะไรแบบว่า ไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะแบบว่าคือตอนนี้เราผมรู้ขั้นตอนหมดแล้วเพราะผมไป ไปไปดูใน YouTube มาเรียบร้อยหมดเลย ตาผมจะปิดเลยดูดิ เพราะว่าบวม ทำวีเนียร์นะ อ่ะก็คือเอาเพิ่มหน่อยนิดนึงก็คือว่าถ้าคนคิดจะไปทำวีเนียร์เนี่ยก็คือว่า ถ้าคุณจะไปดัดฟันเพื่อความสวยงามเนี่ย คุณข้ามไปเลยนะ คุยกับหมอเลยว่าหมอฟันผมเป็นไงเนี่ยต้องดัดไหม ว่าดัดดีๆก็สวยนะ หมอคุณก็ยิงคำถามนั้นไปเลยว่า ถ้ามันเรียงแล้วเนี่ยแต่ว่าอ่ะมันจะไม่สวยนิดนึงเนี่ย งั้นผมก็โดดไป เราดัดฟันประมาณสี่ห้าหมื่นถูกไหมถ้าทำวีเนียร์ บนล่างเนี่ยก็คือแสนกว่าบาทถูกไหมแต่เราไม่ต้องใส่ เราไม่ต้องเอ่อ ใส่ลวดดึงฟันทนไป สามสี่ ปีเจ็บฟันปวด เหงือกปวดกราม ถ้าฟันคุณไม่มีอะไรเป็นพิเศษเนี่ย คุณก็เหลาทำวีเนียร์ไปเลย บางทีก็ถ้ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วฟันคุณบิดอย่างเงี้ย คุณต้องไปดึงคุณต้องไปดัดฟันให้มันตรงใช่ไหมแต่การทำวีเนียร์เนี่ย คุณก็เหลาให้มันตรงแล้วคุณครอบทับไปเลย ทับคือครอบมันตรงทับไปเงี้ยถ้ามันจะเบี่ยงๆอย่างงี้ใช่ไหม ฟันบิดใช่ไหม คุณต้องไปดึกดัดอย่างงี้ใช่ไหมแต่คุณอาจจะแค่นี้คุณก็ใช้แบบเนี้ยแต่คุณเหลาไปเลย เหลาบนหลังล่างให้เหลือหลอมหรือแบบเนี้ย แล้วคุณทำวีเนียร์คุมไปเลย ก็ประหยัดไปอีก แต่ส่วนใหญ่หมอเขาจะดูให้ว่า เอ่อถ้ามันบิดมากเขาก็จะบังคับดัดนิดหน่อยก็คืออาจจะไม่ต้องดัดลวดนะนะ Invisalign ก็คือครอบใสคุณเห็นไหม ครอบใสมันก็จะได้ได้ได้ระดับหนึ่งนะแต่ไม่สวยมาก ก็คือมันจะมีเราไปสแกนหน้าทำพิมพ์แล้วก็เป็นการดัดฟันนิสัยอ่ะเออ แต่ผมผมไม่ชอบผมไม่เลือกนะเพราะว่ามันมันเหนอะนะ เวลาครอบเวลา น้ำลายเราอะไรแล้วมันบูดไงรู้สึกภาพนะมันก็ มันต้องถอดมาล้างมันมันเป็นภาระไงคุณ ผมก็เลือกก่อนนั้นผมก็เลยเลือกดัดฟันแบบ ลวด ดึงไปเลยแล้วมันก็เร็วกว่าเพราะการการดึงลวดมันจะใช้แรงได้สูงกว่า แล้วมันก็จะเร็วกว่าฟันเราเข้าที่เร็วกว่า โอเคเราปวดมากกว่านั่นแหละถ้าทนได้ก็คือจะเร็วด้วย แล้วก็ เอ่อ ก็ใช้ชีวิตลำบากหน่อยนะไม่ คือไม่ต้องถอดล้างนะแล้วก็ไม่ต้องสนใจแหละถ้าถ้าเราคุ้นแล้วเนี่ยกับลวดอะไรที่ดัดฟันเนี่ย กับเทียบกับ Invisalign ที่มันถอดเข้าถอดออกทุกวันกินข้าวถอดเข้าถอดออกทุกวัน เอ่อไหนจะมีปัญหาเรื่อง การอับ คุณเข้าใจใช่ไหมมันดูมันมันดูครอบอยู่นะ อย่างผมใส่รีเทนเนอร์ครั้งเดียวผมจึงรู้เลยว่า น้ำลายเราที่มันไปค้างๆอยู่อะไรเงี้ยเออมันมันไม่น่าพิสมัยเลยนะ แต่คนที่ทำ Invisalign ก็โอเคทนได้ก็ทน โอเคจบคลิปแล้วครับ